โอเคทุกคนตอนนี้พี่กำลังไปล่าเกาะคิสเนะนะทุกคน ไปล่ากับบ๊อบบี้นะ คือพี่เชิญคนอื่นอยู่นะทุกคน นิกเข้ามาอยู่แต่ว่า มันไม่ทันแล้วอ่ะทุกคนพี่กับบ๊อบบี้ไปแล้วอ่ะ ฟอกแลมมันออกยากมากเลยทุกคน <laughs> พี่มีอะไรนะ ลูกไฟสีฟ้า4อันนะทุกคน พี่จะไปหาเพิ่มประมาณ25เลยนะทุกคน มันจะได้แบบดับได้ ทุกคน มีโอกาสได้ผลที่บ๊อบบี้ใช้อยู่ด้วย <laughs> ขอให้ทันสาธุ เลี้ยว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  เลี้ยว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  เฮ้ย พี่ลืมไปเลยว่าพี่อัดคลิปทุกคน พี่เจอเกาะลับแล้วทุกคน โอ้โห พี่ลืมไปว่าพี่ลืมว่าพี่ลืมอัดคลิป โอ้โห ลืมพูดเลยทุกคน พี่ก็ขอแต่เก็บปากไว้อยู่ทุกคน ตอนนี้พี่ก็เจอเกาะคิสเนะแล้วนะทุกคน อันนี้เป็นการล่าครั้งที่3ของพี่นะทุกคน จริงๆพี่ล่าไปแล้วครั้งที่2แต่พี่ลืมอัดนะทุกคน ไม่เป็นไรหรอก อันนี้คือครั้งที่3นะทุกคน ที่พี่ได้เจอเกาะคิสเนะ ไหนอะลูกไฟไปไหนหมด ลูกไฟ นี่นะทุกคนพี่จะไล่เก็บลูกไฟอย่างนี้ปึ๊บ พี่มี7แล้วทุกคน เฮ้ย มี8แล้วทุกคน 9แล้วทุกคน 10แล้ว มีเวลาช้ามากเลยนะทุกเอ้ยมีเวลาน้อยมากเลยนะทุกคน เราต้องห่างเกาะเอาไว้ทุกคน ปึ๊บ11ทุกคน 12มาดับดับเร็วๆดับดับ ดับมาเร็วๆเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อน มันยังไม่ดับทุกคน มันมีรอบเกาะหรือเปล่า มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยลูกไฟไปไหนหมด ห่างเกาะเอาไว้ทุกคนห่างเกาะเอาไว้ โอเค ปึ๊บอุ้ย15แล้วทุกคน อันเดียวอันเดียว ปึ๊บ17ทุกคน17แล้ว17แล้ว17แล้วทุกคน พี่ก็ห่างจากเกาะแล้วเนี่ยทุกคนทำไมมันไม่มา มาแล้ว ปึ๊บ25อันยังก็ไม่รู้นะทุกคน แต่เก็บไปก่อน โอเคทุกคนพี่จะลองไปแลกดูนะเฮ้ย พี่ดูก่อนทุกคนพี่มีกี่อัน23ทุกคน มาดูกันว่าพี่จะได้ดาบหรือเปล่านะทุกคน ปึ๊บ อะไรอะ โอ้ยปลดล็อกสีทุกคนสีฮาคิ จะทันไหมเนี่ย หนึ่งทุกคน โอ้ยฉลามมันยังมาอีก สอง สามแล้วทุกคน สี่ เฮ้ยอย่าหนีพี่ ปึ๊บ เจ็ดแล้วทุกคน แปด เก้า จะหมดเวลาแล้วทุกคนพี่ต้องรีบไปแลก ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหได้ fragment ไม่ได้แล้วทุกคน มันไม่ทันแล้ว เออ หมดเวลาแล้วทุกคน ฉลามเหรอฉลามเหรอฉลามเฟี้ยวเฟี้ยว เฟี้ยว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  บักอะไรอ่ะทุกคน เออทุกคนพี่สงสัย เออทุกคน พี่อยากรู้ว่า มันพิมพ์ไม่ได้ทุกคน พี่สงสัย ถ้ามันรอตรงนี้ พี่ได้ของอยู่พี่ <laughs> ไม่ อุตส่าห์เจอครั้งที่สาม ไม่ทุกคน พี่ต้อง พี่ไม่อยากพูด น้ำตาหยดไหลเต็มหมด ไม่ได้ของดีเลยนะทุกคน แค่นี่ไงอันนี้ของดีของพี่ อยู่ไหนอะ กิเอาโพส อยู่ไหนอะทุกคน เกาะกลางหรือเปล่าทุกคน เกาะคาตา ทำไมพี่ไม่เห็นนะทุกคน ป๊าปี้ป๊าปี้ อีกนิดเดียวทุกคนจะ250แล้ว ปึ๊บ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 ขอฟาร์มก่อนแล้วกันทุกคน คนมันอยากได้ skill ทุกคน กดดันมันขึ้นเลย ได้ต้นไม้ทุกคน ปึ๊บ อุ้ยคุณโจรสลัดมุ่งหน้า เฮ้ยกูไม่ทันทุกคนกลัวตีไม่ทัน จะสำเร็จ quest ไหมเนี่ยทุกคน อุ้ยโปโปโป อุ้ยแย่งโปไม่ได้ทุกคน อุ้ยแย่งโปไม่ได้ กะจะแย่งโปทุกคน แต่มันแย่งไม่ได้ทุกคน มันไม่โดนอ่ะ เป็นอะไรที่ยากมากเลยทุกคน เพราะว่า โอ๊ย ได้ไหมเนี่ยทุกคนมันผ่านไหมเนี่ยภารกิจ เมื่อกี้ใคร ทำมาตรงนี้เลย <laughs> ไม่อยากแข่งอยู่ไอ้โบแล้ว โอ้ยดีนะไป มานี่ก่อน ตีเหรอ ตีเหรอ โอ้โห หนีไปแล้วทุกคน แล้ว quest มันได้ไหมเนี่ยทุกคน โอ้ทำไมมันลำบากคิด โอเคทุกคนพี่ก็ล่าเกาะ Kitsune เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าพี่จะไปล่าเกาะอีกแต่พี่มาใหม่นะทุกคน